ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นการกำหนด format หรือกำหนดรูปแบบ นะครับของหัวข้อต่างๆนะฮะซึ่ง โดยปกติเราจะกำหนดไว้ประมาณสี่ระดับนะครับประมาณสี่ระดับ ห้าระดับนี้รวมตัวพื้น หัวข้อแรกที่ต้องกำหนดเนี่ยนะครับก็คือชื่อบท นะฮะ ชื่อบทชื่อใหญ่สุดแล้วนะครับนี่คือศักย์ใหญ่มันจะเรียงตามศักย์ลงมานะครับหัวข้อบทนี้จะใหญ่สุดจากนั้นก็จะเป็นหัวข้อหลัก หัวข้อรองหัวข้อย่อย แล้วก็เป็นตัวพื้นเออพื้นก็คือตัวที่เราจะทำตัวที่เราจะพิมพ์เนื้อหาทั่วๆไป ในส่วนของหัวข้อบทเนี่ยนะครับ หัวข้อบทเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปกำหนดมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือต้องไปกำกำหนดตัวอักษรว่าเราจะเลือกอักษรประเภทไหนขนาดเท่าไหร่ตัวหนาตัวบาง สองก็คือตำแหน่งซึ่งโดยปกติบทเนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่าเป็นอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือก่อนหลังหมายถึงว่าก่อนที่จะพิมพ์ชื่อบทหลังจะพิมพ์ชื่อบทเนี่ยควรมีระยะห่างจากเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าเขาสักเขาใหญ่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดให้เขาโดดเด่นหน่อยนึง เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ สมมุติว่าเนี่ยนะครับผมมีชื่อบทของผมคือตรงนี้นะครับ บทที่สอง ต้นทุนที่สำคัญของท้องถิ่น เอาล่ะผมจะลองกำหนดนะครับ กำหนดตรงนี้นะครับเป็นชื่อบทอ่ะเรา เราก็กำหนดธรรมดาเนี่ยนะครับก็มาเซตค่าธรรมดาเช่นว่าเราเซตให้เป็นไทยสารบัญ นะครับเป็นไทยสารบัญก็คลิกว่าอ่ะตัวนี้มันเป็นไทยสารบัญนะ อ่าเป็นตัวหนานะ ช้านะครับเป็นไทยสารบัญเป็นตัวหนา ขนาดอักษรปกติเราจะใช้ตัวพื้นนี่คือสิบหกนะครับแต่บทเนี่ยให้เขาใหญ่หน่อยหนึ่งก็อาจจะไปกำหนดที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้ นะครับ อ่ะสมมติกำหนดที่ยี่สิบสี่ จากนั้นก็ไปกำหนดว่าตัว ตัวชื่อบทเนี่ยควรจะอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษ อ่ะครับตรงกลางหน้ากระดาษ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปบนล่างควรจะให้ห่างกับเพื่อนเท่าไหร่ นะฮะตรงตรงแถบตรง เลือกตำแหน่งเนี่ยนะครับให้เราคลิกลงมา จากนั้นมันก็จะมีกำหนดว่า before and after ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะถึงตัวเขาสมมติว่าเราเว้นไว้สักสิบสอง point แล้วก็หลังจากตัวบทแล้วก็สิบสอง point ก็คือให้เขาลอยโดดเด่นอยู่เฉพาะตัวเขาก็กำหนดไว้ประมาณนี้แล้วก็คลิกโอเคครับ เอาล่ะพอเราคลิกโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือต่อไปนี้บทของเราจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ format ของชื่อบทจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ไปกำหนดค่าไว้เลยครับ อ่ะจะกำหนดว่าค่าว่าให้บทเนี่ยเป็น header header heading หนึ่ง นะครับ เป็น heading หนึ่ง ทีนี้เราสังเกตดูดีนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกตรง heading หนึ่งเนี่ย มันจะมันจะปรับเปลี่ยนไปเนาะก็ไม่ต้องไปตกใจครับ เราเลื่อนไปแล้วเรากดเมาส์ขวานะครับ เมาส์ข้างขวานะ อ่า ให้มันให้มันลงมาแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ไปกดอัปเดตมันครับ อัปเดตเลย นะฮะ ก็คือให้เป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นบทที่หนึ่ง กดอัปเดตเลยครับปึ๊บ อ่า พอเรากดอัปเดตเนี่ย ถ้าเราไปชี้ตรงอื่นเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมถ้าเป็น normal ก็เป็น normal ธรรมดา แต่เราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ normal นะ เป็นหัวข้อหนึ่งก็มาคลิกตรงหัวข้อหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงหัว heading หนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมอยากให้สังเกตก็คือจะสังเกตว่า ไอ้บทที่สองเนี่ย มันจะมาโชว์ตรง heading ทางทางทางบานหน้าต่างนำทางเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ นะเป็น heading หนึ่งนะ บทที่บทที่สอง นะครับ ก็เรียบร้อย นี่คือกำหนดหัวข้อบทนะครับทีนี้ผมลองเลื่อนมาดูนะครับว่าในชิ้นนี้ผมลองใส่ไว้สองบท มันจะมีบทที่สามด้วย เดี๋ยวต้องหาบทที่สามแป๊บนึงนะครับ จะได้เห็นว่ามันจะไปโชว์ยังไง บทที่สาม เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวขอหาตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ่อหาบทที่สาม อ่านี่เจอแล้วครับ บทที่สามนะครับ ให้อยู่ในบรรทัดเดียวก่อนจะได้จัดได้ง่าย บทที่สามเมื่อกี้ตรงนี้บทตรงก่อนหน้านี้บทที่สองอันนี้บทที่สามครับเราก็คลิกทั้งแถวนี่แหละครับ บทที่สามแล้วบอกมันไปก็แล้วก็ไปกำหนดเลยครับว่าบทที่สามเนี่ยให้เป็น heading หนึ่ง format เป็นรูปแบบ heading หนึ่งเรากดปึ้งเข้าไปเลยครับ ปรากฏว่าสังเกตไหมครับ มันก็จะมาขึ้นบทที่สองบทที่สามจะมาอยู่ในบานหน้าต่างนำทางเราเรียบร้อยแล้วถ้าเราคลิกบทที่สองมันก็จะวิ่งเป็นบทที่สอง คลิกบทที่สามมันก็จะวิ่งเป็นบทที่สาม อย่างนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ อันแรกเลยครับ หัวข้อบท เห็นไหมฮะเรากำหนดประเภทขนาดตัวหนาตำแหน่งเว้นก่อนหน้าหลัง หัวข้อบทเรียบร้อย ต่อไปหัวข้อหลักครับ หัวข้อหลักกำหนดอะไรบ้างก็เช่นเดียวกันครับขนาดอักษรจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้เรากำหนดไว้ยี่สิบสี่นะหัวข้อบทเพราะฉะนั้นหัวข้อหลักนี่ก็ต้องย่อลงมาหน่อยหนึ่ง อ่าก็กำหนดเหมือนเดิมครับ อ่ะสมมุติว่า บทที่สามเป็นเรื่องบริบทการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แล้วทีนี้เขามีบริบทการเปลี่ยนแปลงด้าน หนึ่งเป็นด้านสังคม อ่ะหนึ่งเป็นด้านสังคมนะครับ บริบทการเปลี่ยนแปลงด้านสังคม นะเป็นหัว หัวข้อบทที่หนึ่ง หัวข้อหลัก <coughs> หัวข้อบทแล้วหัวข้อหลัก อ่ะนี่ก่อนดีกว่าอ่ะนี่เป็นหัวข้อหลักที่หนึ่งนะต้นทุน สำคัญของท้องถิ่นต้นทุนแรกเป็นต้นทุนสังคม เอาละนะครับ เราก็จะทำการกำหนดตรงนี้เลยครับว่าเราต้องการหน้าตาเป็นยังไงอันดับแรกก็ให้เป็นไทยสารบัญใช่ไหมครับเพราะของเราเอกสารเราทำเป็นไทยสารบัญ นะครับขนาด ตัวพื้นเราตั้งไว้สิบหกใช่ไหมประมาณสิบแปด อันนี้ยี่สิบก็ได้ครับอันนี้ก็แล้วแต่ทาง เอกสารหรือวารสารเราที่กำหนดนะครับไทยสารบัญยี่สิบครับเป็นตัวหนานะครับ เป็นตัวหนา โอเคจากนั้นก็คือให้ชิดชิดขอบด้านซ้ายอ่าชิดขอบด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วครับ ให้ชิดขอบด้านซ้ายจากนั้นก่อนมันเว้นไว้สัก เว้นไว้เท่าไหร่ดีเว้นไว้สักแปด อ่ะหกก็แล้วกันนะสิบสองก็มาหกอ่ะ นะครับบนล่างเว้นไว้อย่างละหก นะครับอ่าข้างบนก็จะเว้นไม่เนี่ยจะไม่มายุ่งกับวุ่นวายกับเพื่อน นะครับนี่เป็นหัวข้อ อ่าหัวข้อหลัก นะครับหัวข้อบทหัวข้อหลักเอาละครับพอเราเซตเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปที่ heading สอง นะฮะ แล้วก็ไปคลิกเมาส์ขวาครับแล้วบอกว่าให้อัปเดตตามนี้ อ่ะทีนี้สังเกตนะครับ มันจะมาโชว์ตรงบานหน้าต่างนำทางจะเป็นหัวข้อที่ระดับต่ำลงมาสักต่ำกว่า สั่งต่ำกว่าบท นะครับอ่าต้นทุนสังคม เอาละพอเป็นต้นทุนสังคมลองไปดูที่หัวข้อบทที่ ต้นทุนด้านอื่นเนี้ย ต้นทุนสังคมแล้วต้นทุนอะไร ต้นทุน อ่าสองนี่เป็นต้นทุนภูมิปัญญา อ่ะผมลบเลขสองออกนะเพราะปกติหัวข้อหลักเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่หมายเลข ต้นทุนภูมิปัญญาครับต้นทุนปัญญาผมจะให้เป็นหัวข้อระดับสองเนี่ยนะครับหัวข้อบท สังเกตไหมครับต้นทุนสังคม ต้นทุนปัญญา เริ่มเป็นทรงแล้วใช่ไหมฮะ ต้นทุนอะไรอีกครับ ต้นทุน ที่จริงน่าจะมีต้นทุนเศรษฐกิจไหม อ่าต้นทุนเศรษฐกิจ ตัวทีนะครับมัน มันมันลานตาเหมือนกันไปหมดละต้นทุนเศรษฐกิจเนี่ย เป็นต้นทุนที่ อ่าเป็นหัวข้อ หัวข้อหลักเช่นเดียวกันระดับสองก็คลิกเข้าไปครับนะต้นทุนสังคมต้นทุนปัญญาต้นทุนเศรษฐกิจ ได้แล้วครับสองระดับแล้วนะฮะ จากนั้นย้อนกลับไปที่ต้นทุนสังคมเราคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเราคลิกตรงบานหน้าต่างนำทางนี้ได้เลยชื่อมันก็บอกแล้วครับเป็น navigation หรือบานหน้าต่างนำทาง ทีนี้ในต้นทุนสังคมเนี่ย ต้นทุนสังคมเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้างปรากฏว่า ก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องการศึกษาอ่ะสมมติผม ไม่มี หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ก่อน นะครับเรื่องการศึกษานะ เรื่องการศึกษา เป็นหัวข้อรองลงมาอันนี้หัวข้อหลักอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อรอง หัวข้อระดับสาม ดังนั้นหัวข้อระดับสามเนี่ยผมบอกว่า เยื้องเข้าไปหน่อยครับสักครึ่งนิ้ว เป็นหัวข้อระดับสามมันไม่ควรจะเท่ากับตัวแรกอยู่ นะฮะ เป็นหัวข้อระดับสาม เอ่อหน้าตาควรจะเป็นยังไงอันดับแรกเลยควรจะมีเลขใช่ไหม อ่าหัวข้อระดับสามนะครับเป็นเลขนะฮะ เป็นระดับมีตัวเลขขึ้นมา อ่า ตัวอักษรเป็นยังไงอีกกำหนดเหมือนเดิมครับตัวอักษรก็ให้เป็นไทยสารบัญเหมือนเดิม ครับตัวหนานะครับตัวหนา อ่า แล้วก็เมื่อกี้เราเซตแล้วนะครับที่เป็นก็มาครึ่งนิ้ว นะเว้นก็มาครึ่งนิ้วเป็นตัวหนาเออขนาดขนาดเมื่อกี้ อันนี้สิบ นี่ยี่สิบอันนี้เอาสักสิบแปดก็ได้ไล่ลงมาหน่อย ขนาดสิบแปดตัวพื้นเราใช้สิบหกนะครับ อ่าสิบแปดหนา เรียบร้อยนะครับ อันนี้มีมีลำดับหมายเลขด้วยนะมีลำดับหมายเลขหนึ่ง สอง สาม นะฮะเราต้องการให้หัวข้อระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่คือ heading heading สามนะเราต้องการให้เป็นแบบนี้เราก็มาคลิกแล้วก็คลิกเมาส์ขวาเหมือนเดิมครับแล้วก็คลิกอัปเดตนะ เราสังเกตดูครับด้านด้านซ้ายมือของเราตอนนี้เริ่มเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองเข้ามาแล้วนะว่าต้นทุนสังคมเนี่ย นะครับมีเรื่องการศึกษา นะฮะ จากนั้นจะกำหนดตัวพื้นไปเลยก็ได้ครับว่าตัวพื้นของเราเนี่ยจะยังไงโดยปกติตัวพื้นเนี่ยนะครับก็จะย่อหน้าเข้ามาก่อนนะฮะ เวลาย่อหน้าอย่าไป อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่างนี้นะครับอย่าไปเคาะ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 เที่ยวเล็งอะไรอยู่แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องเลยครับ เห็นไหมพอเคาะเคาะถ้าเรากดตัวพายไว้เราจะรู้เลยว่าเนี่ยคือการเคาะมันเป็นจุดจุดจุดอยู่อ่ะดึงกลับมาให้หมดเลยครับเอาไว้ไม่มีจุดแล้วก็เลื่อนตรงนี้เลยครับมืดลงมาเลยครับนะ ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว นะฮะ ตัวอักษรเท่าไหร่เอ่ย อ่ะเป็นไทยสารบัญตัวอักษรตั้งไว้สักสิบหกครับไล่กันลงมา สิบหก นะฮะ ได้เลยใช่ไหมตัวอักษรสิบหก เอ่อ ในแต่ละย่อหน้าเราเว้นว่างสักหน่อยไหมบนล่าง อย่าให้มันชิดกันจนเกินไป สักหกกับหกนะครับหมายถึงหนึ่งในแต่ละย่อหน้ามีเว้นเว้นไว้หน่อยหนึ่ง ลึกๆจริงๆไม่ต้องเว้นก็ได้ครับ ให้ติดกันไปเลยก็ได้ครับ อ่า ไม่ต้องเว้นบนเว้นล่าง นะครับ อ๋ออ๋อรูปแบบครับเราของของไทยเนี่ยมันจัดกระจายแบบไทย นะฮะก็กระจายเต็มหน้า ตรงกันหน้ากันหลังแบบนี้นะครับอันนี้คือส่วนของตัวพื้น ซึ่งตรงนี้ผมกำหนดตรงตรง normal แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมครับเลื่อนไปแล้วก็คลิกเมาส์ขวา แล้วบอกว่าอัปเดต อ่า นะครับพอเราอัปเดตเนี่ยนะครับไอ้ตรงอื่นที่เป็นเคยเป็น normal normal เนี่ยมันก็จะปรับเหมือนกันหมดเลยนะฮะ จะปรับเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เอาละที่จริงกำหนดแค่สามระดับนี้ก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะ หนึ่งไอ้ต้นทุนสังคมเนี่ยนะหนึ่ง นะครับมันเลื่อนมานิดนึงครับตรงนี้ นี่เป็นหัวข้อหนึ่ง ไอ้ตัวที่หัวข้อสอง ไม่รู้มันไปปรับมาตอนไหน อ่าเลื่อนมาเป็นหัว ด้านการศึกษาต่อไปด้านการอะไรอีกนะ ด้านนี้ด้านการศึกษาทั้งหมดไปด้านสุขภาพ สมมติว่าด้านสุขภาพนะ เป็นหัวข้อ หัวข้อรองหัวข้อรองอันนี้เป็นหัวข้อรอง หรือหัวข้อที่สามเมื่อกี้เราก็คลิกเข้าไปเลยครับมันก็จะขึ้น จะใช้จริงนะ ผมกำหนดตรงด้านสุขภาพเนี่ยเป็นหัวข้อระดับสาม นะครับหนึ่ง บทสอง สามหัวข้อสุขภาพเป็นระดับสามคลิกสามเลยครับ พอคลิกปั๊บเนี่ยมันจะมาขึ้นเลขสองคือมันรันต่อมาจากหัวข้อการศึกษาเมื่อกี้ ก็มาหัวข้อที่สองก็สุขภาพ นะครับหัวข้อที่สามมันคืออะไรเอ่ยการมีงานทำเอาใหม่ฮะลบของเก่าออกซะหน่อยนึง อ่า การมีงานทำ นะครับเป็นหัวข้อระดับสาม เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นะ มีอะไรอีกบ้างครับ สวัสดิการสังคมอ่าสวัสดิการสังคม ข้อระดับสามเนี่ยหัวข้อที่สี่แล้ว นะครับ การมีที่อยู่อาศัยอ่า ความเข้มแข็งทางสังคมครับ ข้อระดับสาม ความปลอดภัย หัวข้อระดับสามมีหกเรื่องแล้วครับ จบ นะครับในขณะที่ ทุน ภูมิปัญญานี่ก็จะเป็นหัวข้อระดับสามเหมือนกันแต่ว่าเป็นข้อหนึ่งแต่บังเอิญเนี่ยนะครับมันไปนับต่อใช่ไหมเพราะมันก็ไม่รู้เหมือนกันมันหกแล้วมันก็เลยมานับเจ็ดเพราะเราต้องเข้าไปคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงเลขเจ็ดเนี่ยนะฮะแล้วคลิกเมาส์ขวาครับ คลิกเมาส์ขวาแล้วบอกว่าให้เริ่มนับที่หนึ่ง ใช่ไหมมันก็จะนับหัวข้อหนึ่งให้เราใหม่ นะครับที่จริงแล้ว หัวข้อ หัวข้อที่ที่ระดับสามเนี่ย ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ทุนสังคม ทุนสังคมก็มีอะไรบ้างอ๋อ ภูมิปัญญาทางทรัพยากรมนุษย์ อันที่สองอันนี้เป็นอันที่สองครับคลิกมันก็จะนับสองไปให้แบบนี้ครับ ใช่ไหมเนี่ย ภูมิปัญญาทางศิลปวัฒนธรรม นะครับ สาม อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะครับให้เป็นการทดลอง <coughs> นี่อาจจะเป็นหัวข้อสี่หัวข้อที่สี่เนี่ยจะให้พวกเราเห็นว่าทางด้านทางด้าน ซ้ายมือก็จะเปลี่ยนปรับไปแบบเนี้ย นะครับไปเรื่อยๆอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว หัวข้อแรกของด้านเศรษฐกิจคือโครงสร้างเศรษฐกิจเดี๋ยวพอกำหนดปั๊บมันต้องเป็นเลข เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถึงเลขสี่ อ๋อภูมิปัญญาสังคมนี่กันครับ นี่เป็นเลขห้า อ่า นะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมลืมไปอ่าอันเนี้ยเห็นไหมฮะเมื่อกี้ ติ๊กติ๊กไปตรงนี้ไป ไปแล้วมันนับพลาดอยู่เนี่ยมันมีหัวข้อตรงนี้ซ่อนอยู่อันหนึ่งหัวข้อที่สี่เราลองดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสามนะภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมอันนี้เป็นสี่นะภูมิปัญญาทางธุรกิจและอาชีพแต่ลองดูครับผมลองแทรกอันนี้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ปึ๊บเข้าไปสังเกตไหมครับข้างบนเป็นสามอันนี้กลายเป็นสี่แทนและเมื่อกี้มันเปลี่ยนให้แล้วครับเป็นห้าไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาทางต้นทุนทางภูมิปัญญามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับจากนั้นก็มาเริ่มด้วยต้นทุนทางเศรษฐกิจ ต้นทุนทางเศรษฐกิจมีอะไรอีกบ้างอ่ะก็คลิกเข้าไปครับอันนี้เป็นหัวข้อ รองหัวข้อรองที่หนึ่ง อ่ะ เป็นเลขเจ็ดอีกแล้วมันนับต่อมาอีกแล้วครับก็เหมือนเดิมครับคลิกเข้าไปที่เลขเจ็ดแล้วก็บอกว่า restart at หนึ่ง นะฮะ ด้านเศรษฐกิจ มีอะไรบ้างครับภาคการผลิต โครงสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นใช่ไหมดูของเดิมไปด้วยนะฮะ สอง อันนี้หัวข้อนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะมันมันสั้นเกิน แต่ไม่เป็นไรว่าตามนี้ก่อนอันนี้วันนี้จะได้เห็นภาพก่อน สี่ หรือเขาถูกแล้วเราผิดไม่รู้ อ๋อนี่เป็นอีกเป็นอีกเรื่องแล้วเป็นอีกประเด็นนึงแล้วนี่ผลการพัฒนาท้องถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือหัวข้อสอง อ่านะครับ อืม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  โอเค ลองทำให้ดูครับไม่เอาออกนะอันนี้เป็น restart ที่หนึ่งเช่นเดิม <coughs> เพื่อให้เห็นว่ามันมันมันจัดเรียงระบบใหม่ให้เราตลอด นะครับจัดเลขใหม่ให้เราตลอด ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวมันจะไปโชว์ในสารบัญด้วยนะครับ เนี่ยครับผมจะลองแต่งให้ดูเรื่อยๆนะฮะ อืม นะครับ ต่อไปครับอ่าผมยกตัวอย่างนี้ดู ต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหัวข้อหัวข้อหลัก นะครับ อ่าเป็นหัวข้อหลัก ปัญหานี่ก็เป็นหัวข้อหลัก แต่ทีนี้สังเกตดูไหมครับเราว่ากันเรื่องต้นทุนสังคมต้นทุนปัญญาต้นทุนเศรษฐกิจแล้วมันไปโผล่ได้ไงผลการพัฒนาที่ผ่านมา แล้วกลับมาเป็นต้นทุนสิ่งแวดล้อมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเอ้ยตรงเนี้ยมันน่าจะมีจัดอะไรผิดพลาดอะ ทีนี้ถ้าเป็นแต่เดิมเนี่ยนะครับเราอยากย้ายแล้วนะ ถ้าเป็นแต่เดิมที่เราใส่หัวตัวเลขไว้เนี่ยถ้าเราย้ายเราก็ต้องมาปรับตัวเลขใหม่ผมอยากย้ายตรงต้นทุนสิ่งแวดล้อมมาอยู่ต่อต้นต้นทุนเศรษฐกิจเนี่ยนะครับแต่ถ้าเรากำหนดไว้แบบนี้เวลาย้ายเนี่ย แค่เรา ถ้าเราไม่มีหมายเลขเราก็ไม่ต้องไปปรับแก้อะไรเลย นะครับและถ้าแต่ก่อนย้ายเราก็ต้องมาก๊อปมาคลุมแล้วก็ copy paste อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจัดแบบนี้แล้วเนี่ยแค่เราลากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยครับ เราลากขึ้นไปเลยครับแล้วบอกว่าเนี่ยอยู่ต่อจากต้นทุนเศรษฐกิจนะก็มาวางตรงนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย นะครับต้นทุนสิ่งแวดล้อม นะฮะเพราะฉะนั้น มันจะง่ายต่อการจัดการอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับ อันนี้คือ หัวข้อบทหัวข้อหลัก เมื่อกี้ผมทำหัวข้อรองไปแล้วด้วยนะก็ทำแบบเดียวกัน หัวตัวพื้นเมื่อกี้ก็ทำให้ดูแล้วตัวพื้น หัวข้อย่อยเนี่ยนะครับ หัวข้อย่อยจริงๆไม่ไม่ไม่ต้องไป ถ้าถ้ามีงานย่อยลงไปกว่านี้ก็ไปกำหนดหัวข้อย่อยด้วยก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าแค่นี้มันก็มองงานต่างๆ มันก็เป็นระบบดีแล้ว นะครับ วันใดวันหนึ่งเราอยากจะย้ายต้นทุนภูมิปัญญาไว้ข้างบนก็แค่มาคลิกตรงนี้ครับ ต้นทุนภูมิปัญญาเลื่อนไปไว้ข้างบนเลย ใช่ไหมฮะมันก็จะมาอยู่ข้างบน นะครับ ต้นทุนเศรษฐกิจไปอยู่ก่อนต้นทุนสังคมใช่ไหม ก็ย้ายมันขึ้นไปเลยครับ ย้ายขึ้นไปเลย นะฮะมีเพี้ยนนิดหน่อยต้นทุนสังคมมันมาเริ่มที่หกก็ไปปรับแก้ใช่ไหมเพราะมันก็ไปนับต่ออีก เราก็ไปปรับให้มันเริ่มนับจากหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะ เอาละครับนี่ ส่วนส่วนหัวข้อย่อยเนี่ยผมว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องไปกำหนดอะไรมากมายก็ได้นะครับ เอาแค่สามระดับนี้ก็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 น่าจะเพียงพอสำหรับที่จะไป ไปเนี่ยดูความสวยงามดูความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ก็พอที่จะใช้ได้แล้ว นะครับ ตัวพื้นสังเกตตัวพื้นตอนนี้ที่มาเนี่ยนะครับ นะ เป๊ะเลยตามที่เรากำหนดไว้ นะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ว่าตัวพื้นของเราเนี่ยย่อเข้ามาครึ่งนิ้ว แล้วก็จัดแบบกระจายไปทั้งหมด นะครับ ก็ การจัดนะฮะ หัวข้อต่างๆ ระดับต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูการแทรกเลขหน้านะครับ ในคลิปต่อไปครับ